สวัสดีค่ะ ลองทำโนซีค่ะทุกคน จริงๆอาจจะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปนอนแหละ เพราะรู้สึกว่าไม่ได้มาไลฟ์นาน แล้ววันนี้มันพอมีเวลา ก็เลยมาไลฟ์จ้า <laughs> เรามา talk คือกันเถอะ นานๆทีฉันจะมาไลฟ์ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนสามารถพิมพ์ คำถามหรือ whatever ที่อยากจะพิมพ์นะ มาได้เลยนะจ๊ะ อือฮึ สวัสดีค่ะ แป๊บนึงจริงๆนะ แบบแป๊บจริงๆอะ แอะแอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปนอนละ คิดถึงเมืองไทยที่มีพี่ไมค์มากค่ะ เราก็คิดถึงประเทศไทยค่ะ ฉันอยากกลับไทยมาก แบบ คิดถึงอาหารไทย <laughs> คิดถึงชาไทย อ่า คอนวันนี้เต้นเหนื่อยไหม อืม กลางๆนะ แบบ feel feel เออกำลังดี เพราะแบบคนดูเอนเรียกว่าอะไร คนดู enjoy ด้วย พวกเราก็เลยแบบมีแรงไปด้วยอะไรเงี้ย สนุกดีนะ อากาศดีด้วยแหละ มันก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยมาก แบบมันเย็น ชาไทยที่นู่นอร่อยไหม จริงๆไม่ได้กินชาไทย แต่ว่ากินเป็นชาจีน ชามะลิอะ อร่อย คนละแบบ อร่อย ก็กินทุกวันเหมือนกัน <laughs> กินอยู่งั้น สามท่าเหรอ อืม อืม <laughs> เพิ่งได้ดูคุณชายไปเลยน้องไม้สนุกมาก ขอบคุณค่ะ ดีใจที่ชอบ เพราะว่าเราก็ชอบเหมือนกัน เราว่าจะหาเวลาดู คุณชายอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน ใน Netflix ใน Netflix มีแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปดูได้เรื่องคุณชายเด็กคลิเช่นะคะ พี่มานอนกับใครเรานอนคนเดียวค่ะ พี่ไมค์ spoil เพลงใหม่หน่อย จึงจึงจึงอะจึง ทุกคนจะได้ยินเสียงเนี้ยจนแบบ เออ มันต้องอยู่ในโสตประสาทแหละ จนกว่าเพลงจะปล่อยวันที่สิบสองอะ ถ้า spoil เหรอ อืม เราว่ามันเป็นเพลงที่ อืม พูดอะไรได้บ้าง เราว่ามันใหม่ อีกแหละ ใหม่อีกแหละ <laughs> เออ แต่ว่าแบบมันใหม่จริงๆ แล้วก็ เอ็ม วี เท่ คิดว่าน่าจะเท่นะ อืม คิดว่า เอ็ม วี น่าจะเท่ เพราะว่าแบบ จากวันที่ถ่าย วันที่ถ่าย เอ็ม วี กันไปอะไรเงี้ย ทุกคนน่าจะสนุก อ่ะ spoil แล้วกัน ทุกคนน่าจะสนุกกับการวิเคราะห์ เอ็ม วี อืม พูดแค่นี้แล้วกัน ถ้าเต้นมันไหมคะ ไปเต้นกันด้วยนะ สู้ๆ อืม เออ แต่พวกเรา โฟร์อีฟ ตื่นเต้นกับ comeback นี้มากๆค่ะ แบบมากๆ มากๆ เออ เพราะแบบว่า อย่างที่บอกมันใหม่ด้วย มันมีอะไรแบบให้พวกเราลองทำเยอะ แล้วก็ รอบนี้เรา มีเป็นอัลบั้มด้วย ซึ่งในอัลบั้มอ่ะ ค่อนข้างจะมีหลาย flavor มันต้องชอบสักเพลงแหละ เออ ซึ่งส่วนตัวพวกเรา โฟร์อีฟ ว่าชอบทุกเพลงเลย ค่ะ จริงๆ เออ อยากให้รอฟังกันนะคะ ทั้งแบบเพลงในอัลบั้ม แล้วก็ comeback ที่จะ come วันที่ สิบสอง นี้ อยากให้ทุกคนรอแบบ รอ support พวกเราเยอะๆนะคะ แบบไปดู เอ็ม วี ไปฟังเพลงกันเยอะๆ เพราะว่าเราทำงานกันหนักมากจริงๆ อยากให้ ลองดูกัน อืม ไฮพี่จู เฮ้ยคุณพ่อ มีโซโล่ป่ะนะ ไม่มีค่ะ ทุกคนตั้งสตินะคะ ไม่มีโซโล่นะคะ พวกเรายังอยู่กันเจ็ดคนเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีโซโล่นะคะ ชอบพี่มาชุดสีฟ้านี่เรื่องคุณชายมาก ชุดจิตวิญญาณ devil ป่ะ คุณนนทนนท์ได้กล่าวไว้ว่าชุดนั้นเป็นแบบจิตวิญญาณ devil เธอตอนถ่ายฉันกลั้นมากเลยนะ แล้วคือ react ทุกคนในกองอ่ะ ก็คือ คือในเรื่องอ่ะตอนถ่ายทำอ่ะจะต้องมีซีนที่ถ่ายฝั่งน้ำใช่ป่ะ แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ถ่ายฝั่งพี่ชูด เอ่อ ข้าวเปลือก คุณชายอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่หลังมอนิเตอร์ คือตอนช็อตที่ถ่ายแบบกล้องมาถ่ายเราคนเดียวอะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะทุกคนถ่ายวิดีโอเก็บไว้เว้ยไออาร์ตมีคลิปพี่จ่ายมีคลิปไอจัมมีคลิปทุกคนมีคลิปฉันหมดในการแบบว้าววันนั้น แล้วทุกคนหัวเราะจริงจังมาก คือมันกลั้นมากตอนถ่ายอะ ห้าร่างตอนนี้ร่างไหนคะ ตอนนี้เป็นไมค์ว่ะ มันรวมๆ <laughs> เออ พูดถึงห้าร่าง ทุกคนคะ สิบเจ็ดพฤษภานี้ <laughs> สิบเจ็ดพฤษภานี้ ซีรีส์ I Love a Lot of You on ตอนแรกนะคะ ฝากไปดูด้วยเหมือนกัน อันนั้นเล่นเป็นห้าบุคลิก เล่นกันตาแตกเลยตอนนั้นอะ อยากให้ลองดูกัน เพราะว่ามีทั้งห้าแบบห้าสไตล์นะคะ มันน่าจะชอบสักแบบแหละ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix เหมือนกันค่ะทุกคน ไปดูกันเยอะๆนะจ๊ะ เล่นกับณนนท์ค่ะ เย่ รักพี่สตอมอะ เธอรักเลยเหรอ เธอ เธอเจอแบบแบบแค่ใน teaser เธอรักแล้วเหรอ <laughs> คือยังไงมันถูกใจเหรอ ช่วงนี้พี่มาอ่านการ์ตูนไหม อืม ช่วงนี้อ่านเว็บตูนค่ะ เออ เพราะแบบ มันถือง่ายอ่ะ เออ ก็เลยแบบว่า อ่านเว็บตูนอยู่ช่วงนี้ yes <laughs> แล้วพี่มาชอบร่างไหนที่สุดคะ อืม ถ้าเป็นห้าคนเหรอ เอ่ม ถ้าชอบที่สุดเหรอ ส่วนตัวนะ แอบชอบปลายฝนสุด หมายถึงใน feeling แบบ อยากจะมีเพื่อนแบบปลายฝนอะ เออ ชอบแบบปลายฝนปลายฝนน่ารัก ตอนฟ้าใสเปลี่ยนเป็นพี่ม่านหมอกยากไหมงับ อ๋อ ซีนใน trailer ป่ะ หู ดูออกเลยเหรอ อืม ก็ต้องโฟกัสค่ะ ต้องโฟกัสประมาณหนึ่งก็ยากอยู่นะ อืม แต่ว่าก็สนุกดี จีบห้าคนยังไงให้ติดคะ อันนี้ต้องรอถามซันค่ะ <laughs> อันนี้ต้องรอถามณนนท์ที่เล่นเป็นซันนะคะ รอดู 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 หนูยังดูไม่น่าอยู่เลย อุ้ยขอบคุณค่ะ ทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปในอีก สองสามนาทีเอาแกไปแก <laughs> ตอนนี้ที่นี่ เอ่ม เที่ยงคืนสี่สิบแล้วค่ะ ไม่แน่ใจแบบ feel ห่างจากไทยชั่วโมงหนึ่งอะที่นี่เร็วกว่า ก็เลยว่าจะนอนแหละ อืม นั่นแหละค่ะ ก็เลยอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้ว นะครับ นั่นแหละค่ะทุกคนก็เดือนนี้ 4EVE โฟกัสกับการ comeback แหละค่ะ ก็ฝากทุกคนรอติดตามนะคะ สิบสอง พฤษภาคมนี้ ย้ำย้ำย้ำว่า สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ เพลง โฟร์อีฟ ยังไม่บอกชื่อเพลงเนาะใช่ <laughs> เกือบไปแล้ว โอเค เพลงใหม่ โฟร์อีฟ นะคะ สิบสอง พฤษภาคมนี้ทุกคนรอดูกันเยอะๆนะคะ ทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เพลงด้วย ส่วนตัว อัลบั้มก็ รอติดตามนะคะ รายละเอียดก็จะตามมาเหมือนกัน ตัวเพลงเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย รอติดตามเด้อทุกคน พี่ให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เราจะพยายามพักผ่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ชอบทำงานด้วย ก็เลยแบบขอ balance ของงานเยอะๆ แล้วก็ได้พักผ่อน แบบทำงานไหว <laughs> อยากทำงาน โอเค ทุกคนเราจะไปจริงๆแหละ แบบจริงๆแล้วค่ะ ทุกคนเพราะมันดึกแล้ว bye bye นะคะทุกคน หลับ ฝันดีนะคะ ฉันก็จะไปนอนแล้ว บ๊ายบุย bye bye จ้าทุกคน 안녕하세요 อันยองวะ bye bye จ้า ต้องพูดว่าอะไรอะ 再见你们再见 bye bye ค่ะ บุย สิบสอง พฤษภาคมนะคะ อย่าลืมรอดูเพลงใหม่ โฟร์อีฟ นะคะ สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ฝากด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบาย อืม